ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลจำหน่ายเกินราคาคือที่ใบละ แปดสิบ บาทเนี่ยก็คาราคาซังมานานไม่ได้รับการแก้ไขก็ต้องทนอยู่กับสิ่งที่ผิดกฎหมายกันต่อไปทุกเมื่อเชื่อวันคือทุกงวด
รับมาแปดสิบบาทเก้าสิบจะมาขายแปดสิบเหรอพวกคุณกล้าทำไหมพวกคุณกล้าทำไหม
รับมาราคาเกิน แปดสิบ บาทแบบนี้จะมาทำอาชีพนี้ทำไมอ่ะเพราะมันเริ่มต้นขาดทุนตั้งแต่แรกถูกต้องไหมครับ
อ๋อเราไม่ได้ขายใบละแปดสิบหรอคะ ไอ้นะคะ
ไม่รู้
ไม่กลัวโดนตำรวจจับอะนะ
ว่าครับ
แต่ก็ยังขาย
ขอค่าข้าวหน่อยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ พวกเรา DOM ครับ วันนี้พวกเรากลับมาที่กรุงเทพมหานครครับ เราก็เห็นประกาศนะครับว่าลอตเตอรี่ราคา แปดสิบ บาท เราอยากจะรู้ว่าถ้าไปซื้อจริงๆเนี่ยจะได้ แปดสิบ บาทไหม โดยที่เราจะให้คนธรรมดานะครับ ก็คือหนูเปานั่นเองครับ เปรียบเทียบกับตรงนี้เลย ตรงไหนไม่รู้ไม่บอก จะดูว่าจะได้ราคา แปดสิบ บาทเท่ากันไหม หรือจะได้ราคาเท่าไหร่ ก่อนไปชมก็ชอบกด Like ใช่กด Share ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด Subscribe ครับ
อ่าเลือกเลยจ้ะแปดสิบบาท
ป้าคะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ก็แปดสิบบาท
อ๋อแปดสิบบาท
อ่าแปดสิบบาท
ทำไมอันนี้มันถูกกว่าข้างนอกอะคะ
แล้วไปขายรถแล้วที่แรกขายแปดสิบนะขายลดให้เฉยๆอ่าลดให้เฉยๆอ่ะลดไปห้าบาทอ่ะ
อ๋อ ขายรถให้ อ๋อ
เลือกได้เลย
ขายรถ งั้นหนูเอาอันนี้ค่ะ ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งนะ
ค่ะใบหนึ่ง
อะไรก็ได้เนาะ
ค่ะ เอาใบเนี้ยค่ะใบนี้ก็ได้
เลือกได้ใบแปดสิบจ้าแปดสิบบาทเลือกได้จ้า
ใบใบเท่าไหร่ครับพี่
แปดสิบจะแปดสิบจะเลือกได้เลยแล้วแต่ชอบ
อ๋อ ราคาต่างกันเหรอครับอ่ะ อ๋อเลขไม่สวยจะเป็นเจ็ดสิบห้าบาทเหรอครับ อ๋อถ้าเลขถ้าเลขสวยหน่อยก็แปดสิบบาท อืมเดี๋ยวเอานี่ก็ได้ครับหนึ่งเก้าได้ครับอ่ะ
จ้ะ เอาได้เอามาเลย
นี่ครับ
ค่ะ
โอเคเป็นรับเป็นไงบ้างครับ หนูเปานะครับ แต่งตัวแบบธรรมดา ได้มาเท่าไหร่ครับ ราคาเจ็ดสิบห้าบาท ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้
เจ็ดห้าบาทเหมือนกันครับ
เจ็ดสิบห้าบาทเหมือนกันก็ อันนี้คือแบบแปลกใจมากเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าราคาแปดสิบบาท แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นใกล้แหล่งนะครับ มันอยู่ตรงกองฉลาก ก็เลยน่าจะได้ราคาถูก ถือว่าราคาตามกฎหมายตามมาตรฐาน
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งบ้าง นอกเมืองบ้าง ชานเมืองบ้างครับ ว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ
อ่า
นี่ค่ะ อันนี้ใบละเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
อันนี้ใบละเท่าไหร่
ใบเดียวจ้าใบละร้อย
ใบละร้อยเหรอ
อืม
ไม่ใช่แปดสิบหรอ
นั่นน่ะ ป้ายอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อเราไม่ได้ขายใบละแปดสิบหรอคะ
แปดสิบโน่นนะมี ไปดูตรงโน้นแปดสิบตรงนี้ร้อยหนึ่ง
มันต่างกันไงอะคะป้า
ไม่รู้
อะไรนะคะ
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วทำไมอันนี้ร้อยยี่สิบอะคะป้า งั้นหนูเอาใบเนี้ยค่ะป้า ใบหนึ่ง อ่านใบนี้ใบหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้ามีสองสามหนึ่งไหมครับ สองสามหนึ่งครับ
สองสามหนึ่งใบเดียวหรือเป็นชุดล่ะ
ใช่ ใบเดียวครับป้า หามาหลายร้านไม่มีแล้วเนี่ย
นี่ไง
ใบเท่าไหร่ครับ
ใบละร้อยจ้ะ
ใบละร้อยครับ ป้าไม่ได้ขายนึกว่าไม่ใช่ใบละแปดสิบบาทหรอป้า
แปดสิบบาทอยู่แค่ตรงโน้นแล้วตรงนี้ซื้อมาแพง
อ๋อมีแบบเลขไม่สวยเหรออ๋อ
ตรงนี้มันซื้อมาแพงตรงนี้มันซื้อมาถูกก็ขายได้
อ๋อ ถ้าเลขสวยๆราคานี้อะ อ๋อ เอาใบหนึ่งก็ได้ป้าอุดหนุนนะ อันนี้แปดสิบบาทหรอป้า
จ้า
อ๋อ
แปดสิบบาทมีอยู่แค่นี้มีอยู่สี่ใบสุดท้าย
อ๋อ จะเป็นเลขแบบศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยนะ อืมอ่าอ่าโอเคป้าขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมตลาดย่านชานเมืองครับผมเป็นไงบ้างคนธรรมดาทรงคนธรรมดาเป็นไง
ร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับก็จากตอนแรกที่อยู่ตรงกองสลากแปดสิบบาทนี้ร้อยหนึ่งแล้วไม่มีราคาอื่นแล้ว
มีมีร้อยยี่สิบด้วยร้อยยี่สิบเป็นเลขสวยกว่า
แล้วตอนที่ถามเขาว่าไม่ได้ขายแปดสิบบาทเขาตอบว่าอะไร
เขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้แล้วเขาก็หันหน้าหนีไปเลย
ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้สามจบ
แล้วก็เบี่ยงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ต่อไปนะครับทรงสืบ ได้ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผม หนึ่งร้อยบาทครับผม
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
ใช่แต่เขาก็มีชี้แจงว่าแปดสิบบาทก็มีนะเบอร์ไม่สวยแต่ถ้าเบอร์สวยๆหรือแบบเบอร์เรียงๆอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งร้อยบาทใช่
อันนี้อันนี้คือเขาคุยกับเราดีๆ
ฟรีดีเราดี
เบี่ยง
ทรงนี้เบี่ยงนิดนึงครับผมก็ตามนี้ครับเดี๋ยวถัดไปก็ไปดูที่วัดว่าเนี่ยว่าราคาจะอัพขึ้นไปอีกไหมหรือว่าจะแปดสิบบาทเท่ากันโอเคไปเลยครับ
ตอนครับ
ใบเท่าไหร่คะ
ใบละร้อยครับ
ใบละหนึ่งร้อย ไม่ใช่แปดสิบหรอมีใบแปดสิบไหมคะ
ไม่มี
ร้อยทุกใบเลยใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาไม่ขายแปดสิบหรอ
มันรับมาแพงพี่
อ๋อรับมาแพง เอาใบนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หกล้านครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้ขายไงเนี่ยถ้าถ้าใบเดียว
ใบละร้อยครับ
ใบละร้อยอันนี้ไม่ได้ขายใบละแปดสิบบาทหรอ
มันเป็นใบละร้อยครับ มันรับมาแพงครับ
อ๋อรับมาแพง
ขอค่าข้าวหน่อยครับ
ขายเกินราคาไม่กว่าเนี่ย
กว่าครับ
<laughs> แต่ก็ยังขาย งั้นเอามาใบหนึ่งไม่ไม่ไม่กลัวโดนตำรวจจับอ่ะเนี่ย
กว่าครับ
นะงั้นจับได้เลยไหมเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งกับผมก็แล้วกันครับ เดี๋ยวจับ
<laughs>
ผมได้รางวัลที่หนึ่งแล้วครับ
โอเคโอเค
ร้าน
โอเคผมหลังจากที่เรามาซื้อในวันนะครับราคาลอตเตอรี่ในวัดได้เท่าไหร่ครับคนธรรมดาซื้อได้หนึ่งร้อยบาทแล้วทรงนี้ครับ
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับ
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
ใช่ครับ
เห็นเขาพูดว่าอะไรนะครับ
อย่างอย่างของผมเนี่ยเขาก็มีอาการนะ
มีอาการ
มีอาการมีอาการ
มีอาการกลัว
มีอาการชัดนิดๆเขาบอกก็กลัวแต่เขาบอกว่าต้นทุนเขามาสูง
อ๋อ
เราก็เลยถามต่อไปว่าแล้วกลัวตำรวจจับใช่ไหมเขาบอกก็กลัวนะแล้วเขาก็รีบขายแล้วก็รีบออกไปเลย
อืม ครับแล้วฝั่งนี้ ร้อยหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ร้อยหนึ่ง
ครับผม
ก็ไม่ว่าจะแต่งตัวทรงสืบหรือทรงทรงธรรมดาก็ร้อยหนึ่งเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ก็ให้ทุกคนดูกันเอาเองนะครับว่าที่ประกาศกันออกมาว่าขาย แปดสิบ บาท แต่ว่ามาถึงมือเราในราคา หนึ่งร้อย บาทตอนคลิปนี้ไม่ได้ต้องการให้เกิดดราม่านะครับต้องการให้ทุกคนได้เห็นความจริงนะครับว่าลอตเตอรี่ตอนนี้ที่ขายกันในจริงๆเนี่ยพอเริ่มออกชานเมืองเรื่อยๆก็เริ่มแพงขึ้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ชอบกด Like ใช่กด Share ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด
Subscribe
Subscribe ครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการซื้อลอตเตอรี่ครับ